เริ่มเคลียร์นะครับเคลียร์แรงมากเดี๋ยวนี้โอ้โห เดี๋ยวนี้เขาเคลียร์กันแรง ในครึ่งแรกนะครับ ผมมาทางสปอร์ตเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ก่อน ทีมสอพิทักษ์วงศ์ ได้บอล ค่อยๆลำเลียงบอลกันอยู่นะครับ ตรงนี้ยังไม่ออกครับแม่ถึงประตู ผู้รักษาประตูของพรหมมาทรานสปอร์ตนะครับฟางบอลไป จ่ายครับแน่ลูกนี้ ยังได้อยู่ชิปเข้าไปไม่มีใครโดนดักไว้ได้ เปิด อ้าวลูกนี้ยังไงครับโอ้โหไปชนกันกุกกักกุกกัก ชิปไปลูกนี้โมงไว้ บอลลง ประมาณอ้าวโดนดักไว้ได้ครับสอยทักวงได้บอลลูกนี้จะไปเองหรือจะยังไงยิงไกลลูกนี้แต่ติดแต่ว่า ผู้รักษาประตูไม่ให้ออกครับ เล่นสั้นๆไหลคืนมา ชิปลูกนี้ เอาบอลลง เอาละครับจะได้โต้กลับไหมสาวพิทักษ์วงศ์ได้บอลลูกนี้โดนสกัดลูกนี้แหวบ มาทางสปอร์ต ให้มาตรงกลาง ยิงไกลลูกนี้โอ้โหประตูโอ้โห รับและก็ช็อกนะครับแต่ตามมาเก็บได้ เสาจากวง ยิงลูกนี้ติด กระดกลูกนี้เอาบอลลงเอ้าเฮ้ยไม่มีอะไร
นาฬิกาที่หน้าให้ผมก็ได้พี่ แม่งหมดพร้อมกันเลย ไอ้เรื่องของจะ ไอ้เรือนนึงก่อนนะว่าแม่งเสือกหมดอีกไอ้เรือนเลท
บอ
มันมีเรือนนั้นมันไม่มีเข็มเวียนะพี่มันเป็นหมุดอย่างเดียว
ลไว้
พี่ไม่ต้องตกใจ
ในกาปลอม นะครับช่วงนี้
จะเป็น ลูกกลมอะพี่แต่ไม่มี
ตีปาลูกนี้โอ้ยอ้าวเข้าไปเลยครับ อ้าวนะครับ1-0แล้ว ผมมาทานสปอร์ตนะครับขึ้นนำส.พิทักษ์วงศ์1-0แล้ว ยิงไกลลูกนี้ จับบอลไว้ เข้าไปตรงกลางนะครับล็อกไว้ยังอยู่ยังไม่ให้ใคร มองหาเพื่อนแล้วออกด้านข้าง คืนหลัง ติดครับลูกนี้โอ้ยังไม่ได้ยิงไกลประตูรับเอาไว้ เล่นมาเล่นหมายเลข 5คืน จับไว้ยังไงครับยังอยู่ หายมาลูกนี้ประตูรับได้ ไหลติดเลียดเลยเล่นเร็วเลยครับโอ้โหเล่นเกมเร็วทั้งสองทีมเลย อ้าวลูกนี้ออก สองทางวงทีมสองทางวงนี้จานฝ่ายทุ่ม ได้บอลอยู่ คืนหลัง ถึงประตู โอ้ตรงนี้ยื่นขาไม่ถึงบอลจะเกี่ยวบอลไว้ บอลหน้าลูกนี้สะดุด คืนมา เปิดโด่งลูกนี้โดนดักเอาไว้ เปิดโด่งเปลี่ยนฝั่งมาลูกนี้พักแม่ ใส่โตกลับนะครับลูกนี้โอ้โหให้ห่างตัวไป ยิงลูกนี้ไปประตูเปลี่ยนตัวครับ มาทางสปอร์ตจะเปลี่ยนตัวผู้เล่น เอาหมายเลข10นะครับลงไป โถงลูกนี้ บอลยังอยู่นะครับอ้าวโดนดักไว้ได้สอนศักดิ์วงศ์ได้บอล ค่อยๆลำเลียงบอลกันขึ้นมา เปิดตรงนี้มง เอาบอลลง ขึ้นไปนะครับยังอยู่นะครับบอล ผมมาทางสปอร์ต คืนหลัง ให้บอลมาตรงกลาง เอาจัดทะลุไปลูกนี้ ได้เปิดไปโอ้โหจับแหมแต่บอลยาวไปนะครับลูกนี้ ดักไว้ได้สาวชักวงเป็นฝ่ายได้โต้ จับไปนะครับลูกนี้ยังไม่ออกครับทันไหมยังทันอยู่ล็อกไปหนึ่งครับจ่ายคืนหลัง ยังจะให้ไหมจะให้ไหมจะให้จะยิงเอ้าลูกนี้อ้าวแต่มีการกระแสะกระแสะเข้ามาติ แล้วก็ฟาวไป ยิงลูกนี้โอ้โห เล่นเร็วเลยครับโอ้โหเล่นเร็วเลยทันไหมเร็วมาก เอา บอกแล้วเล่นเร็วเร็วมากเลยไม่ทันเลย สาวชักวง กินมาตรงกลาง มองหาเพื่อนเอาลูกนี้โดนดักเอาไว้ ยังได้เอาเตะไปแม่ติดกันเองนะครับ จ่ายออกข้าง เอาลูกสไลด์ดักโอ้ ฟาว เอาลูกนี้เป็นไงครับโอ้โหโดนจิ้มดักไว้ โอ้โหอันตรายนะครับลูกอย่างนั้น1-0นะครับพรหมาทรานสปอร์ตยังนำอยู่ ไอ้คู่นี้สูสีจริงๆถูกคู่นะครับ เกมทันกันนะครับสนุกฮะ ยังไม่ยิงนะครับยังไม่ยิงคืนบอล จ่ายลูกนี้โอ้โห จังหวะของวัดสวยจริงๆนะครับ ตามมาครับ1-1มีการเปลี่ยนตัวนะครับ นี่พรหมมา14นะครับหมายเลข14เพื่อนเชิญออกครับ เอาหมายเลข4ลงไปแทน เปลี่ยนตัวนะครับโอ้โหเสมอกัน 1-1นะครับบอกแล้วคู่นี้ถูกคู่จริงๆ ทันเกมกันนะครับแม่จังหวะลุกจังหวะรับ ผัดกัน ไปคำแพง เปิดโด่ง บอลลง ยังไม่ออกครับ ให้มาลูกนี้ ยิงลูกนี้ไป อากาศด้วยยิงลูกนี้วันเล่โอ้โหลูกหมุนอยู่กับที่
ไปเลย
เอาละครับ ยิงลูกนี้ปัก
แก้ยิงอะไรวะ
มาทางสปอร์ตได้บอล เอาลูกนี้เอายังเอาคืนไว้ได้ พักอก นี่บอลจิ้มไปลูกนี้เอา เข้ามาสปอร์ตตู้เข้ามาจิ้มคืน จ่ายไม่ทะลุโดนดักไว้ได้สวิทักษ์วงศ์ เอาออก เสมอกัน 1-1นะครับตอนนี้ ที่ไม่ผ่าน ยังไงดียังไงดียังอยู่อ้าวได้ทุ่ม ทุ่มเลยครับเร็วดีคืนหลัง
เดินหน่อยเดินหน่อยเฮ้ย ให้เขาเล่นง่ายเฮ้ย
ถีบโด่งมาลูกนี้มงสกัดไว้ ไปโด่งไปเลยถึงประตู โอ้ไม่ถึงนะมงสกัดไว้ก่อน เป็นบอลจังหวะเดียว แม่บอลมันคุกคักคุกคัก สุภาพวงศ์นะครับได้บอลอยู่ในแดนตัวเอง ยังต่อบอลกันอยู่ เปิดมาจังหวะนี้มงเช็ดพักอก มาลงดีตรงนี้เอ้าโอ้โหบอลเป็นฉลับนะครับแล้วเป็นประตูจนได้เลย อ้าวนะครับหนีไปเป็น2-1อ้าวนะโอ้โหลูกจังหวะยิงไปฉลับ2-1ครับ อ้าวเขี่ยไปข้างหน้าครับ ลูกนี้ปล่อยออกไป มีใครเจ็บป่ะไม่มีนะ ทุ่มมาโดนดักไว้ยังได้ทุ่มอยู่ ทุ่มมา ทรานสปอร์ต มองหาเพื่อนให้ไป โอ้โหหมุนจ่ายไปลูกนี้เอาแล้วครับโอ้โห อ้าว เรียบร้อยไปอีกแล้วครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับแม่ หนีไปอีกแล้ว หนีไปเป็น3-1ไปคืน ออก เอาจากวงทุ่ม เปิดตรงนี้โอ้โหโด่ง ทุ่มไกลเลยครับตรงนี้หมงสกัดเอาไว้ เอาตรงนี้ฟาวล์ ติดกับช่วงกลางสนาม แต่ถือว่าได้ลุ้นเหมือนกันนะครับลูกระยะขนาดนี้ จะยิงจะเล่นสูตรไหนยิงไกลโอ้โห ยิงแรงมาก เอานะครับโอ้โหไปเองยังไงครับ มองเสาทักวงไหลเข้ามาตรงกลางให้เพื่อน ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบแม่ เอาเจ็บหรือเปล่าครับ ได้แต่มุมนะครับบอลไปทัชผู้เล่นนะครับ อ้าวเจ็บนะครับ เปลี่ยนตัวไหมครับ อ๋อ เปลี่ยนไม่ได้นะครับครบ3 ครั้งแล้ว อ้าวลูกนี้ฟาวประตูนะครับ ตอนฟาวผู้รักษาประตู อ้าวโดนจิ้มตักไว้ได้ออกนะครับยังได้ทุ่มอยู่นะครับสอนพิทักษ์วงศ์ เราต้องคืนหลัง กระโดงมาลูกนี้เอาบอลลงดีแม่เข้าถึงบอลกันเร็วนะครับคู่นี้ ยังไม่ออกนะครับ ยิงลูกนี้โอ้โหเข้าตึก แม่ ไม่เข้านะครับถ้าเข้าจะต้องดังเพลง นะครับในสนามนี่รอเฮนะครับแต่พี่น้อยพี่แสบเก่งเลยนะฮะนึกว่าโดนกระจกแล้ว เจอนะครับผู้ทำประตูสูงสุด ออกมาทางสปอร์ตนะครับ เรื่องกันมา จะอยู่ในครึ่งแรกนะครับตอนนี้ยัง3-1อยู่พมาทางสปอร์ตยังนำสองพิทักษ์วงศ์อยู่ต้องขอขอบคุณนะครับคุณจรัสเลิศรัชนีกรนะครับผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุน กีฬามันๆอย่างนี้นะครับโอ้โหมงเข้าไปแล้วครับ โอ้โหลูกนี้แม่ถูกที่ถูกทางถูกเวลาเลยไปยืนรอไว้เลย มงเข้าเลยเนี่ยหนีไปเป็น4-1นะครับ โอ้เกมนี้ไม่หนีกันนะครับแต่จังหวะจบนี่ไม่เท่ากัน ขอบคุณนะครับสยามสวิตนะครับนาฬิการะดับโลกนะครับโรเล็กสวยๆเนี่ย ครับแล้วก็อุปกรณ์กีฬานะครับ แวมโก้สปอร์ต สนามนี่นะครับ ไพจิตรสปอร์ตนะครับ ทำการแข่งขันกันอยู่นี่ อ้าวดักออกไป ผมมาทางสปอร์ตได้บอลเขี่ยขึ้นหลัง ยังไม่ให้ใครให้ละ เวลาในสนามหมดลงแล้วทดเวลาเจ็บ1 นาที โอ้โห เปิดโด่งลูกนี้มงสกัดไว้ได้
มันไม่ต่างกันเลยนะ ไปกี่แล้วเหรอครับ นะ สี่แล้ว
อ้าวลูกนี้ ตัดสินใจเตะทิ้งไปก่อน เตะทำไม ไปมาจะไปเองแล้วก็โอ้โหจ่ายดันหลังไปนิดนึงแต่เพื่อนยังกลับมาเอาไว้ได้โอ้โหบุกมาที่4 คนเลย ขึ้นกันเร็วนะครับใจยังติดนะติด เอ้ยลูกนี้นี่ยางโอ้โหถ้าตรงกรอบนี่ขนลุกเลย ดีนะไม่ตรงกรอบ โอ้สกัดลูกนี้ลูกอันตรายนะ เกือบแล้วเกือบสกัดเข้าตัวเอง เอาละครับ มาผมมาทางสปอร์ตเอาโดนดักไว้ได้เอายังเบียดไว้อยู่ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ4-1นะครับ